อ๋อนี่ไงเขาจะมาชาร์จกัน เอาเขาชาร์จกันอยู่เขาชาร์จกันอยู่เขาชาร์จกันอยู่เราก็ยิงฟรีดีครับ <laughs> เป็นการยิงที่ชิวจัด ป่ะได้มาแล้วหนึ่งคิวแรกแต่คนจะหมดหรือยังเนี่ยตอนนี้ มามาต่อทุกคนเอ้ยเอามันยังมีคนอยู่เหรอเอาเดี๋ยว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 พี่อยู่ไหนพี่มาจากไหนเนี่ยเอาเอาเดี๋ยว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  พี่ยังไม่ตายเหรอ พี่ยังไม่ตายได้ไงพี่
Double kill.
<laughs> แตกอีกหนึ่งนะครับโอ้ย มีคนอยู่เหรอวะคือเมื่อกี้ไม่ใช่มันยิงกันแล้วเหรอหรือว่ามันอาจจะมีเข็มฉีดยาก็ได้นะแล้วเราก็ใส่ เอ็ม หกสิบ ระยะประชิดเลยเมื่อกี้ดิรออะไรอะ อ่าได้ละ เอ็ม หกสิบ แล้วกัน แล้วเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงรถอยู่ข้างหลังไกลๆนะทุกคนไม่รู้ว่ามันมาจากไหนเราเข้าวงกันดีกว่า สิบสองคนอันนี้แค่วอร์มมือเฉยๆมากันจากสองคิวอาจจะเป็นสิบสองคิวก็ได้เอ้าไม่กูไม่มี snipe
Triple kill.
<laughs> มาร์กปากน้ำแตกไปอีกหนึ่งนะครับน้องขออภัยด้วยนะน้องพอดีเลือดพี่มันร้อน ไปต่อ แง้นแง้นไปเลยแล้วกันตอนนี้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เอ็ม หกสิบ M เหมือนกันเข้ากันได้ไม่ต้องฟาร์มของละขี้เกียจฟาร์มโอเคโดดมาแล้วคนแล้วตอนนี้เหลือเก้าคนทุกคนเก้าคนอาจจะเป็นเหยื่อของเราเลยก็ได้หมดเลยเราเช็คทางขวาก่อนเพราะว่าทางขวาเป็นจุดไกลสุดของวงที่กำลังจะบีบ มีหรือเปล่าพี่ไม่มีนี่ไงเขามีหนึ่งคนเรายิงไปแบบมั่วๆเลยนะครับทุกคน
Quadra kill.
เอ็ม หกสิบ ไว้ใจเธอได้เขากระสุนมันแรงมากแล้วก็ยิงไปมั่วอีกหนึ่งคนยิงไปมั่วอีกหนึ่งยิงไปมั่วแล้วก็ใช้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ให้มันคุ้มหน่อยพี่ใช้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ให้มันคุ้มหน่อยพี่ปา เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เอาแม่งเอ้ยมุมใช้ไม่ได้มุมใช้ไม่ได้ แป๊บหนึ่งมุมใช้ไม่ได้มุมใช้ไม่ได้มุมใช้ผมอยู่ตรงนี้พี่เขาไม่รู้เราอยู่ตรงนี้ <laughs> แม่งเอ้ยสงสารเขานะฮะ สงสารเขานะฮะสงสารเขานะครับสงสารเขานะครับสงสารเขานะฮะสงสารเขานะฮะสงสารเขานะครับสงสารเขานะฮะแม่งเอ้ยกูสงสารตัวเองดิปะเนี่ยทำไมไม่ตายสิวะ ไม่ตายสักทีอะ เออมันไม่ตายทีวะ โอเคเขาเห็นหรือยัง นี่ไงกูอยู่นี่เพื่อนมึงรู้กูอยู่นี่เพื่อน <laughs> เอาแม่งปืนนี้เอาเอามีเข็มมีเข็มด้วยนะ โอเคเรียบร้อยแตกไปหนึ่งแล้วคนปลาเหมาเหมา เป็นการเอาสิบคิวได้ไหมพี่เอาสิบคิวแทนเนาะเอาแล้วมีคนขับรถมาเวลานี้เนี่ยนะ คือมึงมีคนขับรถมาเวลานี้เนี่ยนะมีคนขับรถมาเวลานี้เนี่ยนะ แต่คารถไปน้องไปเรียบร้อยหกคิวเฉยเลยแต่สถานการณ์ยาตอนนี้เฮ้ยยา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 หนักมากยาหนักมากยาหนักยาหนักยาหนักยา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 ร้อยยาร้อยด่วน ด่วนครับยาร้อยด่วนครับ โอเคมาต่อ ทุกคนดูดิเกมนี้คือกูได้หกคิวแล้ว หกคิวได้ไงวะเนี่ยวิ่งไม่เจอใครเลยแต่เหมือนตอนท้ายเกมพระเจ้าเอามาเสิร์ฟ ปาวิ่งต่อวิ่งต่อเราขอเจอเขาก่อนได้ไหมนี่ไงนี่ไงเจอละหนึ่งเจอละหนึ่ง เจอละหนึ่งเจอละหนึ่งเดี๋ยวเราไปเลยเราไปเลยไม่รู้มันเห็นเราป่ะนะรีบแบบรีบแบบไม่ให้มันฆ่ากันนอกจากเราเท่านั้นที่เป็นคนฆ่าเราต้องรีบสกัดแบบไม่กลัวตายสกัดไปแบบว่าโอ้โหเอาละมันไอวอลเรียบร้อยละมันไอวอลเรียบร้อยละเอาว่ะมันสวนกลับมายิงว่ะถ้าเราก็ เอาอ๋อยังไงต่อ เอาว่ะโอเคเขาไปหลบตรงนี้บอกเลยว่า ถูกใจถูกใจเราถูกใจ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับทุกคนให้ไปหนึ่งธงครับน้อง ไปถือว่าสู้เต็มที่แล้วน้องสู้เต็มที่แล้วเฮ้ยตอนนี้เหลือสามคนเราต้องเป็นคนเก็บให้หมดแล้วเราจะได้ถึงเก้าคิวนะครับทุกคนปะมาต่อทุกคนตอนนี้เราต้องรีบหาต้องรีบหาอีกหนึ่งคนเดี๋ยวรีบหาอีกหนึ่งคนทุกคนต้องห้ามให้มันยิงกันเราต้องเป็นคนยิงมันนะฮะอีกหนึ่งคนอยู่ไหนมันก็ที่แคบแค่เนี้ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ข้างในนี้นะน่าจะมีข้างในนี้อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วมีคนอยู่หลบข้างในนี้ไหม นั่นไงเจอละ ยิงไปเลยครับมันอยู่กับธงเราอ่ะมันน่าจะชมวิวชมธงอยู่ว่ะตอนนี้ เราขอฆ่าให้ได้สองคนทุกคนเราจะได้ถึงเก้าคิวเลยเกมนี้ ทั้งที่ไม่มีวี่แววจะได้ แต่ตอนนี้กลายจะกลายเป็นจะได้ละยิงไปครับยิงไปครับยิงไปแบบไม่ต้องกลัวครับ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อีกหนึ่งลูกต้องทำงานให้มีประโยชน์เอ้าใครยิงอ่ะใครยิงกันอ่ะ เฮ้ยมีมีอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงกูยิงมึงแล้วกัน <laughs> เดี๋ยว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 รอก่อนรอก่อนทุกคนเราต้องเคลียร์หนึ่งตัวก่อน เราต้องเคลียร์หนึ่งตัวก่อนเฮ้ยไม่ได้วะมันเข้าไปแล้ว มันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วกูยิงยิงตรงนั้นแหละยิงตรงนั้นเลยเอาไม่โดน เอามันยิงกันแล้วโอ้โหสุด หนึ่งคิวของเรายิงพี่คนนี้เลยกันเอาอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งพี่พี่อย่าพี่สาวพี่หัวแตกไปจ่าหลอยไป ที่หนึ่งตาแดงช่ำ สุดยอดกลายเป็นอะไรว่าน้องกลายเป็นกระเช้าผลไม้ไปน้องโอ้ยได้ไปแปดคิวนะทุกคนเป็นไปได้เกมนี้สุดยอดเป็นไปได้ไงวะแต่เกือบเก้าคิวละทุกคนได้ไปแปดคิว damage สองพันห้าร้อยนะครับ ว้าวที่หนึ่งสุดจัด